ตั้มทำอะไรจ๊ะ
โอ้ ไป
ทำอะไร
ปกติไปตรงนี้ได้เหรอ อุ้ย
จะถามแค่รอบที่สามนะทำอะไร
ส่องเฟซ
เฟซใคร
เพื่อน
ไหน นี่มันแฟนเก่าแก
เพื่อน
เพื่อ
เพื่อน
เสียงสูงโกหก
จริง โอ
ส่องเฟซแฟ้นเก่าชอบนักใช่ไหมบอกแล้วว่าอย่าไปส่องรู้แล้วมันทุกข์ใจ
ย ก็ชอบสิ
ถ้าชอบนะคุณผู้ชมใครที่ชอบส่องเฟซแฟนเก่าเหมือนตั้มนะคะต้องฟังเพลงนี้แล้วก็ดูเทปนี้ด้วย
ได้แต่แอบส่องส่องดูเฟซแฟนเก่าว่าเขาทำอะไรที่ไหน เขานั้นมีแฟนใหม่เขารักกันยังไง และหัวใจก็เจ็บไปเลยทั้งใจ
บันเทิงมื้อเที่ยง Special กับฟ้าอาสยามเขาเจ้าของเพลงส่องเฟซแฟนเก่าวันไหนรู้ไหม
เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ สิบโมงสี่สิบ เป็นต้นไป
ห้ามแพลด
ห้ามพลาด
อ๋อห้ามพลาดไม่ใช่ห้ามแพลด
ห้ามพลาด